คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะเร็วๆนี้กำลังจะเตรียมส่งความสุขให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามกันช่วงสงกรานต์นี้กับ
เขิน ค่ะ อืม
จ้ะ
ภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน
เออฮะ
เออ
ฮ่า
วัยอลวนห้า
ฮ่าตลก
เอ
เอออย่างนี้
เออฮ่าแบบนี้
อ
เออ
เออ
จากฝีมือการกำกับของอดีตพระเอกรุ่นใหญ่อาเอ๋ไพโรจน์จ้า
โอ้
แล้วเมื่อคืนเนี่ยมีการจัดงานรอบสื่อมวลชนเนาะนักแสดงนำก็มากันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแน็ก
อืม
ชาลีจิ๊บปกฉัตรนะคะมาร่วมงานกันแล้วก็อีกหลายท่านคึกคักเลย
จ้ะ
ทุกคนฝากเชิญชวนให้แฟนๆไปช่วยอุดหนุนหนังไทยกันเยอะๆนะสิบสองเมษายนนี้ค่ะส่วนทางด้านแน็ก ชาลีนะคะหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องนี้อัปเดตเกี่ยวกับกรณีที่เจ้าตัวโดนโกง
เออ
เอาอีกแล้ว
เออเป็นคดี
เอา
สารพัด
ความนะ
อีกแล้ว
การโกงจริงๆที่แน็กเนี่ยโดนมานะคะเห็นว่าทั้งตอนจ้างช่างมาต่อเติมบ้านนะคะงานจ้างรีวิวรีวิวสุดตัวขนาดนี้เงินก็ไม่ได้ก็มี
เอา
แน็กก็ตอบตามสไตล์สายชิวค่ะบอกว่าโกงอะโกงไปไม่ได้คิดจะทวงเงินใครแล้วก็คิดบวกอีกนะ
จ้า
เอา
ใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นละค่ะแต่ที่หวั่นใจมากกว่าโดนโกงก็เป็นเรื่องของความอายเออเขา
เออ อืม
ไอทำไมอ่ะ
อายนะไม่กล้าบอกครอบครัวอ่ะไปฟังเขาซิว่าเขาอายเรื่องอะไรบ้าง
อายที่โดนโกง
ตายละ
ในลึกๆบางทีมันก็คาดหวังอะแต่ว่าสำหรับตัวผมอะแม้แต่เรื่องตามยังขี้เกียจเลยแม้แต่เรื่องตามยังขี้เกียจเลยที่โดนโกงก่อสร้างใช่ไหมโอ้โหขนาดเรายังไม่ต้องไปแจ้งความเลยเนี่ยมีคนไปแจ้งเยอะแยะยังไม่มีใครได้สักคนเลยพยายามปรับตัวเองแล้วตั้งใจทำงานให้ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้เราเราโทษใครไม่ได้เลยต้องโทษตัวเราเองเลยนะฮะซึ่งแบบก็คงไม่ต้องแบบคิดอะไรมากถ้าแบบวันไหนเราเป็นคนยังไงมันก็เดี๋ยวเป็นงั้นเองนั่นแหละช่างนะโอ้บอกอะไรไม่ได้เออคงมีความสุขดีนะคงมีความสุขดีนะใช้เงินให้สนุกนะ
ใช้เงินให้สนุกนะ
โอ้ก็เอ็นดูนาง
คือคิดบวกมันก็ดีอยู่คุณผู้ชมแต่ว่าพอแน็ก่เป็นแบบนี้อาจจะ
คะ
ค่ะ
เป็นช่องโหว่ให้พวกมิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาหาแน็กหรือเปล่า
อย่าไปโกงเขาเ
เอ
เออ
ลยเวรกรรม
อ
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตั้งใจรีวิวสุดตัวขนาดนี้จะจ้างก็จ้างเขาแบบหนักๆเถอะค่ะเออ
ค่ะ ใช่ใช่
เออ
สงสาร
เออ
นะอ่ะอย่า
เขานะ